สวัสดีครับช่องลุงนัท ชาแนลนะครับ คลิปนี้แล้วรับชมแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไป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 เรียนมืออื่นไป เอ้ยเดี๋ยวคุณก็มาหากันไปหมอเลยเต็มเลยปะ ไปไปเรียนมืออื่น
โอ้ยไงกึบเลย
ไปเรียนสามโรงเรียนบ้านสังคำไป
พอบ่เก็บบ่ล้างผิดกรอบบ่ได้ดอก
มากาแฟเม็ด เอาแต่เศร้าเด้
อยากมันสมุนเด้
อยากสมุนโอ้ยฉันมันหยอดแล้วกันเด้ไม่มีอยากงานอย่างเนาะเกี่ยวเข่าไปสู เกี่ยวเข่าไปหาเกี่ยวเกี่ยวเข่าเด้อ ไปยังซ้าป่ะนี่ ยังยังเต้ ยังครบไปยัง
เป็นนานค่ะ
น่าจะ นั่นพี่
บ่แซ่บเนาะ
ฮะ
บ่แซ่บเนาะ
อืมทำยา เห็นบอกพอว่า เห็ดไปเรียนรถเร็วอย่างมันเนาะอ่อนมือ
เหลียวไปว่ามันคนละผักเลยเนาะ
อืม เบิ่ง พอเบิ่ง คลิปบักหนึ่ง ทำไมกูเห็นอาจารย์เบียร์ช้าจังวะ มันเบิดไปแสนนึงเลย
อืม
เฮ็ดพิธี เฮ็ดพิธีให้อ้ายฮวงจุ้ยเฮ็ดพิธีอย่างเบิดไปแสนนึง บ่ได้หยังขึ้นมาเลยกูอยู่ท้อเก่ากูนี่นะ <laughs> อ้อหัวเลย โอ้ถ้ากูเห็นอาจารย์เบียร์เร็วกว่านี้นะรู้จักอาจารย์เบียร์เร็วกว่านี้นะได้ฟังธรรมะอาจารย์เบียร์เร็วกว่านี้มึงไม่แดกกูหรอกเงินแสนนะ <laughs> เกลียดมอนฮวงจุ้ย เหลือกินไปมันบ่หน่อยหน่อยคนถิ่มเนี่ยมันเนาะ มันยังขึ้นมาเลยว่ะ มึงซื้อหวยอ่ะมึงว่ามันถูกอ่ะมึงดีใจอ่ะมึงลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดิปีหนึ่งปีนึงอ่ะมึงเสียเท่าไหร่ค่าหวยอ่ะมึงถูกเท่าไหร่ <laughs> กูว่าไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์มึงจะถูกแค่สองสองถึงห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ <laughs> ดีไม่ดีมึงไม่ถูกเลยทั้งปี <laughs> มึงนับ ตั้งแต่เงินมึงซื้อไปเนี่ยมึงถูกหวยมามึงแก้ไม่หมดเลยเหรอ
อันอันนี้ก็สิท่วมเลยเนาะ อันอันนี้สิท่วมบ่เนี่ย
ครับ
ปูกระเบื้องสิท่วมบ่ ท่อน้ำประปาเนี่ย
ไม่ท่วมเลยเนาะ
พอคือปิดไว้สูงแต่มันตัดลงบ่หันบ่ได้ติมันต้องสกัดอยู่หันก็เอาลงต่ำ
อืม ท่วม อืม มันตื่นเลยเนาะ มันบนเตี้ยเนี่ยเเฮ็ดผักคือสองแม่
ที่กิน เอาขวดน้ำมาด้วยนี่ก่อน อัน ตลาดขายอันทุกอย่างยี่สิบมาอีกเที่ยวนี้สิ ไปซื้อถังมาใส่ข้าวสารอยู่ดอก โอ้ยไปโกบอนอยู่บัดใดเจ้าของไปโกบอนอยู่ลืมซื้อมา
อืม
ซื้อมาจากโกบอนดอก บัดใด
วันค่อยหลายอย่างให้เลือก
เออ เอาถังใหญ่หั่นล่ะ แบบว่า
ไอ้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  ไอ้ เอาแม่โคที่บ้าน
มันยัง
แม่โคที่บ้านบอกสากเราไปแบบ
เอาเรากำลังสิไปไปแต่ว่าหังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อน
เสียงรถไปแล้ว
ตอนนี้พ่อก็บ่อยากขายหมูแล้วตอนนี้ มีหมูแม่บ้านพ่อก็สบายแล้วบัดนี้นะ
อืม ผู้เฮ็ดเฮียนเป็นบ่ธรรมดาเด้คน อัจฉริยะ นะ พ่ออัจฉริยะเด้เนาะ นั่นแหละ แต่เฮ็ดเฮียนเป็นน้อยๆเด้เนาะ เฮ็ดได้อยู่ส่ำตีบ่บ่แต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะจังซั้นเฮ็ดเป็นรูปร่างโครงจั่งซี้มันเฮ็ดบ่ได้คนเนาะ น้อย แบบว่ามันต้องคิดมโนภาพออกเห็นในสมองเจ้าของเด้เนาะค่อยเฮ็ดได้เนาะ มันค่อยเฮ็ดไปได้หั้นนะว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเป็นมันสิออกรูปแบบใดมันต้องเว้า
อืม
ไว้ก่อนต้องคิดไว้ก่อน คนคิดจั่งซี้ก็ น้อยเด้อ มีอยู่แต่มันน้อยอะ ซุมเป็นช่างนั่นแหล้วมันคิดได้เนาะ มันก็น้อยนั่นล่ะมันสิกะล่อนนี่ก็คิดออกนะเขาเป็นช่าง อย่างพ่อนี่ก็เป็นช่าง มันคนเป็นช่างเขาคิดออก <laughs> เขาคิดออกว่าเป็นช่าง คนคิดบ่อยตามที่ลื่นน่ะล่ะเฮ็ดจั่งใดเว้ยว่าซั่น
พอคอยตักไปก่อนแม่เนาะคอยกวาดออกไปก่อนจั่งเอาน้ำราดมันหลายเกินกวาดไปกองไว้
เออ
อันมองเทอันมองที่อันกองไว้ของก็จัดให้เป็นระเบียบเนี่ยมันคำว่าเป็นระเบียบมันบ่อยากไปขี้กองไว้ให้มันเป็นหม้องเดียวเด้อพอเด้อมันจะไปขี้ใส่กองเดียว
เอา อันใดอันเศษปูนบ่
เออ
ยามเราก็สะเอาเนาะ
อืมกองไว้ให้มันเป็นหม้องเดียวจุนคูนไว้มันจะไปขี้ใส่หม้องเดียวนะ
อืม
บัดนี้เศษเหล็กอันใดที่พอสิเอาเศษกระเบื้องพอก็แอบไว้แก่ฝาให้มันเป็นระเบียบนะนะ
เดี๋ยวพ่อของให้
อืมอิฐเอิฐอิหยังก็ไปกองให้เป็นระเบียบยามเราสิไปเอาเราก็บ่ไปเหยียบขี้มันเห็นบ่
อ่า บ่เหยียบดอก สี่ห้ามื้อก็แห้งแล้วกินมาก็เหยียบได้ละ
ก็จังว่าเว้าพื้นอืมยามขี้เปียกมันล่ะ
อืม
ยามเราไปเอาหั่นล่ะ
แต่ดีอย่างหนึ่งมันหมวกเหล็กมันบ่ถ่ายใส่เนาะ
อืม
มันถ่ายใส่กอง ออกแล้วก็แจกในถุงมาพอเท
เทแต่เศษปูนใส่มันทายแต่มันหาทายแต่น้ำเศษปูน
อืม
มันเห็นหัวแล้วอันคำมองนี่เขินกึ่งดึงนี่อันพ่อสิบ่ได้อันนั้นบ่คำมองนี่เขินกึ่งดึงพ่อสิบ่ได้เอาปูนมาอันปักไม้เทไม้
มันสกัดให้หนู
บ่บ่เพิ่นอันสกัดเป็นแนวมันแล้วอันมันสิอันบ่ได้เอาปูนมาปักไม้บ่หั่นดอก
บ่ อั่นพ่อเฮ็ดล็อกสกัดพ่อให้พ่อเฮ็ดแนวพ่อให้มันพอดีกับพื้นแล้ว
เออ
แต่แนวนั้นกับแนวนี้มันสิบ่พอดีกัน ถ้ามันพอดีกันก็เอาตรงนี้ลงอีก
อืม
ตัวแนวหัวมันน่ะพอดีแล้ว
อืม
พ่อวัดไว้
อืม
แต่บ่พอดีก็ต้องเอาตัวนี้ลงเป็นร่องเป็นร่อง
อ๋อ
รูปากทุบออก สร้างเป็นร่องขึ้นมาค่อยได้
เฮ็ดประตูแล้วก็มาเก็บเคลียร์เงินให้เรียบร้อยเบิดแล้วค่อยออกไปมุกหน้าบ้าน
บ้านปิดประตูตำรวจรูดลงให้ตำรวจบ้าน
อืม
กันกระจกมา
ปิดยาวเลยแล้วบัดนี้ตอนเฮ็ดมุกหน้าบ้านนี่ห้ามเปิด
อืมเจ้าหลังบ้าน
อืม ยาวเลย
เลื่อนประตูเดียวไม่เอา
พ่อสิเอาจากนั้นเลื่อนสองเลยบ่
เลื่อนสองคนละทาง ค่อยงาม
เออก็ฟังราคามันหั่นล่ะคำบ่แพงเกินกันก็เอาสองก็ได้ถึก
แม่มักแบบไหนไม่ใช่ไหม
อุ้ยแม่ก็มักสองแล้วเนาะ
เลื่อนเข้าหากัน
อืม
คันเลื่อนสองมันจะได้แคบเนาะ
เนาะ
เลื่อนสองได้แคบได้เลื่อนสอง
แคบแล้ว
มันคือเลื่อนหนึ่ง ก็เลื่อนหนึ่งว่ะ
เอาสิแคบนั่นไหนก็เลื่อนทั้งสองทางมันก็กว้างคือเก่าแล้วนะพอก็ได้ บ่รู้มันเป็นรูปแบบใดแม่ก็บ่รู้จัก
สมมุติว่า ท่อเก่าเหรอ ว่าอันนี้แผ่นกระเบื้องเนาะ
เออ
นี่นี่นี่ เออแผ่นกระเบื้องทอดเนาะ
อืม
มันก็ต้องเลื่อนมาห่อนเนาะ
อืม
อ่อนจานมันนี่ห่อน ท่อเก่า ท่อเก่าได้ได้สองแผ่นเลยนะ แม่นเด้อแม่นก็เลยมันอยู่ตรงกลางเลย โอ้ยแปลกจะเคลียร์มันนะ เตะมันจะปาดแปลกเตะ
เศษปูน
มันนะเพราะว่าพ่อเนาะเจ็บเนาะรุ่น มันก็สิ มันก็สิเปิดสองข้างจะเป็นพอดีนะ
อ๋อ
นี่ท่อกันนะ นี่เราเรียนข้างเดียวมันก็ท่อเก่ากันห่อนนี่เนาะข้างเดียวทั้งสองแผ่นเนาะ
อ๋อ
ก็เย็บสองแผ่นก่อน แม่นบ่
เออ
ท่อเก่ามันซ้ำกัน แม่นได้ท่อเก่า แม่มักสองสิ
อืมสองงามกว่า
ของลูกว่าอันเดียวเลยของลูกเนาะ
อืม
บ่งามเนาะ เป็นโรคยังเพิ่นเนี่ย เอา เอ้ยจักอีหยังแต่เพิ่นเออ เปียมันก็ได้ละ ไอ้เป็นโรคอีหยังกุ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักกักกกกักเฮ้ย
มาลุกกกกิกมาลุกกิกกก
เอ้าลืมอีกแล้ว คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ทานกาแฟตอนเช้าครับผม สวัสดีและขอบคุณครับ